กาเยนะวาจายะเจตสาวาโสทรังนามะอิทธิปฏิหาริกรังพุทธรูปังอหังวันทามิสัพพโสกาเยนะวาจายะเจตสาวาโสทรังนามะอิทธิปฏิหาริกรังพุทธรูปังอหังวันทามิสัพพโสกาเยนะวาจายะเจตสาวา โสทรังนามะอิทธิปฏิหาริกรังพุทธรูปังอาหังวันทามิสัพพโสนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคคววโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุรยะทรงอากาศพุทธทางแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัดตรูพานวินาศสันติ นากาโรกุกุสันโทติโรมะเชโมกาโรโกนาคมมโนนานาจิตเตพุทธากาโรกัสโปพุทโทจะทเวเนเตทากาโรศีสากยะมุนีโคตโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรยโย ชิวหาทีเตปัญจับพุทธาณาม,ามิหังพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรม,มาบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพควะโหอรหังพุทธโธอิติปิโสภควานาม,ามิหัง ณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุรยะทรงอากาศพุทธทางแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัต,ดตรูพานวินาศสันติณกาโรกุก,กุสันโธติโรมชเชโมกาโรโกนาคมาโนนานาจิตเต พุทธากาโรกัสโปพุทโทจะทเวเเนเตทากาโรศีสากยะมุนีโคตโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรยโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมมะบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพควะโหอรหังพุทธโธอิติปิโสภควานะมามิหังนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุตยะทรงอากาศพุทธทางแคล้วคลาดธรรมมังแคล้วคลาด สังคังแคล้วคลาดตัดตรูพานวินาศสันตินากาโรกุกกุสันโทติโรมัชเชโมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเตพุทธากาโรกัสโปพุทโทจะทาเวเนเตทากาโรสีสากยะมุนีโคตโมยะกันเน ยะกาโรอริยะเมตรยโยชิวะหาทีเตปัญจับพุทธาณาม,ามิหังพุทธบูชามหาเตชวันโตธร,รมมะบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพควะโหอรหังพุทธโธอิติปิโสภควา ณมามิหังณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุรยะทรงอากาศพุทธทางแคล้วคลาดทำมังแคล้วคลาดสังคังแคล้วคลาดศัต,ดตรูพานวินาศสันติณกาโรกุกุสันโทติโรมัชเชโมกาโรโกนาคมโน นานาจิตเตพุทธากาโรกัสโปพุทโทจะทะเวเนเตท,ทากาโรสีสากยะมุนีโคตมโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรยโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหังพุทธบูชา มหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพควะโหอรหังพุทธโธอิติปิโสภควานะมามิหังณนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุตยะทรงอากาศ พุทธัทงแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัต,ดตรูพานวินาศสันตินากาโรโกุกุสันโธติโรมัชเชโมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเตพุทธากาโรกัสะโปพุทธโธจะทาเวเนเตทากาโรสีสากยะมุนี โคตโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรโยชิวหาทีเตปัญจับพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพควะโหอรหังพุทโธ อิติปิโสภควาณนะามิหังณนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุรยะทรงอากาศพุทธทางแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังคังแคล้วคลาดศัตรูพานวินาศสันติณนะกาโรกุก,กุสันโทติโรมชเชโมกาโร โกนาคามโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสโปพุทโจะทเวเนเตทากาโรสีสักยะมุนีโคตโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชวันโตธรมมบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพคาวะโหอรหังพุทธโธอิติปิโสภควาณมามิหังณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุตยะทรงอากาศ พุทธัทงแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัต,ดตรูพานวินาศสันตินากาโรโกุกุสันโธติโรมัชเชโมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเตพุทธากาโรกัสสโปพุทธโธจะทาเวเนเตทากาโรสีสากยยมุนี โคตโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรโยชิวหาทีเตปัญจับพุทธาณามิหังพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพควะโหอรหังพุทโธ อิติปิโสภัควาณนะามิหังณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุรยะทรงอากาศพุทธทางแคล้วคลาดธรรมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัต,ดตรูพานวินาศสันติณนะกาโรกุก,กุสันโธติโรมชเชโมกาโร โกนาคมะโนนานาจิตเตพุทธากาโรกัสโปพุทโจะทะเวเนเตทากาโรสีสากยะมุนีโคตโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชวันโตธรมมบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพควาาาะโหอรหังพุทธโธอิติปิโสภควานมามิหังณนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธรรงศิลทาทรงสมุตยะทรงอากาศ พุทธัทงแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัต,ดตรูพานวินาศสันตินากาโรโกุกุสันโธติโรมัชเชโมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเตพุทธากาโรกัสโปพุทธโธจะทาเวเนเตทากาโร สีสากยะมุนีโคตโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรยโยชิวะหาทีเตปัญจับพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังคบูชามหาโพควะโห อรหังพุทธโธอิติปิโสภคะวานะมามิหังข้าพเจ้าขออนุญาตขออธิฐานขอพรหล,ลวงพ่อโสธรแห่งวัดโสธรวรารามวารวิหารจังหวัดฉะเชิงเซาข้าพเจ้าชื่อ ขออำนาจบารมีหลวงพ่อโสธรช่วยดลบันดาลให้สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาต่อไปนี้จงประสบความสำเร็จฉับพลันทันใจ สัจจะสัจจังอาิธามิหากสิ่งที่ข้าพเจ้าขอประสบความสำเร็จเป็นจริงแล้วข้าพเจ้าจะนำไข่ไก่ต้มจำนวนไปถวายสักการะท่านที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดจะเชิงเซาสาธุสาธุ 洒脱。